สวัสดีค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาต้นไม้มงคลนะคะ สักต้นหนึ่งที่สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้เร็วแล้วก็เยอะๆนะคะ เผื่อว่าเราจะเอานำไปเป็นของฝากนะคะ ให้เพื่อนๆ หรือว่าเอาไปเป็นของขวัญในวาระสำคัญสำคัญนะคะ วันนี้แม่แต๋วมีคำตอบเดี๋ยวตามแม่แต๋วมาดูเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารู้จักกับเศรษฐีเรือนทองนะคะ แม่แต๋วให้ดูนี่ค่ะ เศรษฐีเรือนทองนะคะ ก็จะอยู่ในตระกูลของพวกเศรษฐีทั้งหลายนะคะ เนี่ยแบบเนี้ย ถ้าใบเล็กกว่านี้นิดนึงนะคะ ก็จะเป็นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ อยู่ในจำพวกของเศรษฐีเรือนนอกเรือนในนะคะ แต่ใบของเขาก็จะกว้างนะคะ ใบกว้างแบบนี้นะคะ ใบกว้างแบบนี้เลยนะคะอืม ใครมีไว้ก็จะนำมาซึ่ง เงินทองนะคะ โชคลาภวาสนาตามความเชื่อ นะคะ ในการขยายพันธุ์นะคะ จากต้นหนึ่งต้นแม่ต้นหนึ่งแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะอูหูขยายได้เยอะมากนะคะ ขยายได้เยอะมากเห็นไหมคะ ส่วนที่เราจะนำไปขยายนี่เลยค่ะ นี่นี่ส่วนนี้ นะคะ เขาจะเกิดขึ้นหลังจากที่เขาออกดอกนะคะ เขาจะมีดอกเล็กๆขาวๆ อันนี้ของแม่แต๋วโรยไปแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นี่นี่ เห็นไหมคะ หลังจากที่ เขาเติบโตมาสักระยะหนึ่ง นะคะ เขาก็จะแตกดอกออกมานะคะ แตกดอกออกมาแบบนี้ แต่ดอกออกมาเสร็จแล้ว เขาก็จะเป็นต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นต้นอยู่ตรงปลาย เนี่ย ตรงปลายแบบนี้นะคะ เราก็จะนำส่วนนี้นะคะ นำส่วนนี้ในการไปชำใหม่ ไปปลูกใหม่นะคะ ไปปลูกใหม่ เห็นไหมคะ นี่ แบบนี้นะคะ ค่ะ มีเยอะ เห็นไหมคะ นี่เต็มไปหมดเลยนะคะ วิธีที่เราจะปลูกนะคะ แล้วก็ได้จำนวนเยอะๆ ไม่ยากเลย มาดูกันค่ะ เราก็จะเด็ดส่วนนี้เลยนะคะ เนี่ย เนี่ย เด็ดส่วนนี้เลย เห็นไหมคะ มีรากอยู่แล้ว เราก็เด็ดออกมาเลยแบบนี้นะคะ เด็ดออกมาเลย มันก็จะมีหลายต้นนะคะ นี่ มันก็จะมีหลายต้น แต่ว่าเดี๋ยวแม่แต๋วจะเอาทั้งหมดเลยนะคะ เป็นหนึ่งต้นนะคะ ของต้นนี้ด้วยนะคะ เนี่ย เราก็จะเอามาแบบนี้ นะคะ ได้สองแล้วนะคะ สองกระถางแล้วค่ะ เล็กๆก็เอาได้นะคะ นี่ สาม สี่ ห้า นี่เด็ดแบบนี้เลยนะคะ ห้าหกต้นแล้ว อันนี้ได้ไหม อันนี้ก็เอามาเลยนะคะ จะเด็ดออกหรือว่าจะเด็ดตรงนี้ก็ได้นะคะ เราจะดึงออกมาเลยก็ได้ หรือว่าเราจะเด็ดเอาตรงนี้มาเลยก็ได้นะคะ นี่แบบนี้ ก็ได้นะคะ เล็กๆแบบนี้เป็นไงได้ไหม แบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้ แป๊บเดียวเขาก็โต จากนั้นถ้าหมดแล้วนะคะ หมดแล้วเราก็ เด็ดทิ้งเลยนะคะ ตัดทิ้งเลย อันนี้ทิ้งนะคะ นี่ทิ้งเลย กระถางนี้ก็เหมือนกันนะคะ หลังจากที่เราเด็ดไปแล้ว เราก็เด็ดทิ้งเลยนะคะ เนี่ย เด็ดทิ้งเลย เอาออกให้หมดเลยนะคะ นี่ เรียบร้อย อันนี้เราก็เด็ดทิ้งเลย นี่ ทิ้งนะคะ เนี่ย ต้นเดียวนะคะ นี่ แม่แต๋วเอาออกมาจากต้นเดียว ส่วนอันนี้ก็คือ เคยเอาออกชำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวดึงให้ดู นี่ นะคะ ดูรากของเขา เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหม อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ เห็นไหม อันนี้ก็ชำใส่ กับกระป๋องของขนม กระป๋องที่ใส่ขนมไว้ เห็นไหมคะ ยังไงเขาก็เกิด เกิดง่ายมากนะคะ ดู ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคะ เนี่ย เนี่ย มีขุยมะพร้าวเก่าๆ เห็นไหมคะ นี่ ไม่มีอะไรเลย นี่ เราจะเปลี่ยนกระถางให้เขาด้วยนะคะ วันนี้ เนี่ย เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ หลังจากที่เราเด็ดออกมาแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมกระถางเล็กๆนะคะ กระถางเล็กๆแบบนี้ เห็นไหมคะ เนี่ย กระถางประมาณนี้กำลังน่ารักนะคะ นี่แบบนี้ นี่ก็ได้กระถางเก่าๆ ถ้ากิ่งเล็กๆนะคะ ถ้าเป็นต้นเล็กๆนะคะ เป็นต้นเล็กๆที่เราเอาออกมาแบบนี้นะคะ แบบนี้ เราก็ใช้กระถางเล็กๆแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าต้นเขาใหญ่นะคะ ต้นประมาณนี้เราก็จะใช้กระถางที่ใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแกลบเก่านะคะ ผสมกับปุ๋ยคอกแล้วนะคะ อย่างละหนึ่งส่วนนะคะ นี่ แกลบเก่าแม่แต๋วผสมไว้แล้วนะคะ พร้อมกับถ่านเล็กๆนะคะ ส่วนแกลบก็จะช่วยระบายน้ำ ถ่านเล็กๆพวกนี้ก็จะช่วยในการดูดซับความชื้นนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ ถ่านเล็กๆที่เราใช้เหลือนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นดินร่วนนะคะ นี่ก็จะเป็นดินร่วน นะคะ ใช้ดินร่วนหนึ่งส่วนเหมือนกันนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน คุณสมบัติของดินร่วนเขาก็จะระบายน้ำดีนะคะ ดินร่วนระบายน้ำได้ดี เนี่ย ดินที่เป็นก้อนอยู่นะคะ แล้วก็บี้ให้แตกนะคะ บี้ให้แตก เราก็จะได้นะคะ ดินสำหรับ ที่จะเอาไปปลูกแล้วนะคะ ง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยาก เนี่ยตักใส่แบบนี้นะคะ ทำเป็นรูนิดนึงนะคะ เอามือกดเข้าไป เสร็จแล้วก็ เนี่ยแหละค่ะ เอาต้นที่มันพอดีสวยนะคะ นี่เหมาะสมกันกับกระถางนี้ วางลงไปนะคะ วางลงไปแบบนี้ แล้วก็เอาดินใส่ลงไปอีกนะคะ เนี่ย ใส่ดินลงไปนะคะ แบบนี้ ใช้มือกดนิดนึงนะคะ กดเบาๆนะคะ กดเบาๆ นี้กดเบาๆนะคะ เห็นไหม นี่ เห็นไหมคะ นี่ หนึ่งกระถาง ตักใส่เลยค่ะ นี่ประมาณนี้ มือกดนิดนึงนะคะ กดเบาๆ แล้วก็ทำเป็นหลุมๆไว้แบบนี้นะคะ ทำเป็นหลุมๆแบบนี้ เห็นไหม ถ้าใบมันเยอะข้างล่างเราก็เอาออกนิดนึง แบบนี้นะคะ เอาออกเลย เวลาวางก็ วางต้นเขาให้ตรงนะคะ วางต้นให้ตรง ใส่ดินเข้าไปเพิ่มนะคะ นี้ กดเบาๆนะคะ แบบนี้ ถ้าเป็นเล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นกระถางเล็ก ก็ใส่ดินลงไป กดไปนิดนึงนะคะ ต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ต้นเล็กๆแบบนี้ เราก็เอามาชำใส่กระถางเล็กไว้ก่อนนะคะ นี่แบบนี้ เพิ่มดินลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ กล่องพลาสติกนะคะ กล่องพลาสติกนี่เห็นไหมคะ แล้วก็นำมาเจาะรู เจาะรูแบบนี้นะคะ ใส่ดินเข้าไป ก็ใส่ได้นะคะ เห็นไหม อันนี้แม่เต๋าจะยังไม่เปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวใส่ดินเพิ่มลงไปเลย แบบนี้นะคะ ใส่ดินเพิ่มลงไป ก็จับใบเขาขึ้นนะคะ จับใบขึ้นแบบนี้ แล้วก็เอาดินใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ เอาดินใส่เพิ่มลงไป แล้วก็กด นะคะ กดเบาๆ นี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ก็จะอยู่ได้แบบนี้สวยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ทำง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆ แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ กล่องพลาสติกใส่ขนมนะคะ แล้วก็เจาะรู เห็นไหมคะ เจาะรูใส่ดินที่เราผสมแล้ว แล้วก็ปลูกลงไป เห็นไหมคะ สวยไหม นี่ นี่ก็สวย เนี่ยค่ะ หรือว่าใครที่ไม่มีจริงๆ ขวดน้ำเปล่านะคะ เราสามารถใช้ขวดน้ำเปล่าแบบนี้ นะคะ เนี่ย ขวดน้ำเปล่าแบบนี้ เจาะรูนะคะ เพื่อที่จะระบายน้ำ แล้วก็ปลูกได้ เห็นไหมคะ สวยเหมือนกันค่ะ นี่ สวยเหมือนกัน สำหรับสองกระถางนี้นะคะ สองกระถางนี้ เดี๋ยวแม่แต๋วจะเปลี่ยนกระถางให้ใหม่นะคะ เพราะว่า เนี่ยน้องเขาโตแล้ว แล้วก็มีรากเต็มเลยนะคะ วิธีเปลี่ยนไม่ยากนะคะ เห็นก้นกระถางไหมคะ นี่แบบนี้นะคะ ก็จะมีรากออกมาเต็มเลยนะคะ มีราก เห็นดูกระถางนี้เห็นชัดนะคะ เนี่ยมีราก พร้อมที่จะเปลี่ยนกระถางใหม่ เดี๋ยวแม่แต๋วจะเปลี่ยนใส่กระถาง ใส่กระถางดินเผาแบบนี้นะคะ กระถางนี้ด้วยนะคะ วิธีเปลี่ยนก็ไม่ยากนะคะ เราใช้นิ้วของเราดันข้างล่างนะคะ ดันข้างล่าง ดันขึ้นไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดันขึ้นไปเลย ดันขึ้นมาแบบนี้นะคะ ดันขึ้นมา เนี่ยเราก็จะได้แบบนี้ ดูรากค่ะ แบบนี้นะคะ ง่ายๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวใส่ดินก่อน ใช้ใบตองนะคะ รองก็ได้นะคะ หรือว่าเรามีกาบมะพร้าวเก่าๆ เราก็รองลงไปนะคะ ตักดินใส่ แล้วก็ดึงออกมาแล้วใช่ไหมคะ ก็วางลงตรงนี้เลยนะคะ วางลง แล้วก็ใส่ดินเพิ่ม ใส่ดินเพิ่มลงไปเลยข้างๆนะคะ นี่แบบนี้ แบบนี้ กดเบาๆนะคะ เบาๆแค่นี้นะคะก็พอ เห็นไหมคะแบบนี้ เราก็ทำเป็นหลุมเหมือนเดิมนะคะทำเป็นหลุมแบบนี้ เหมือนเดิมนะคะใช้มือ ใช้มือเรากดขึ้นไป ง่ายๆเขาก็ออกมาเห็นไหมคะรากเต็ม แบบนี้ นะคะ
เรียบร้อยนะคะ
นี่อีกอันหนึ่ง นี่ ส่วนขวด หลังจากเราได้แบบนี้นะคะนี่นี่ได้เยอะๆแบบนี้เราก็จะรดน้ำนะคะรดน้ำเบาๆนะคะ ใส่ขวดแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะรดอีกทีหนึ่ง หลังจากที่เราปลูกไว้แบบนี้ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะเขาก็จะตั้งตัวสวยนะคะ พร้อมที่จะเจริญเจริญเติบโตต่อไปนะคะเหมือนต้นนี้เห็นไหม กล่องขนมนะคะกล่องขนม มาดูกระถางนี้นะคะ ว่าเวลาที่เราเอาไปประดับบ้านหรือว่าจะเอาไปเป็นของฝากใครก็ใช้กระถางแบบนี้เลยก็ได้นะคะ เราก็จะใช้เชือกแบบนี้นะคะ แบบนี้ใส่ลงไปเลย แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปแขวนรวมกับ ต้นไม้ต้นอื่นนะคะ เดี๋ยวต้นนี้นะคะ ใส่กระถางนี้เหมือนกัน ถ้าเป็นกระถางใหญ่ประมาณนี้เห็นไหมคะนี่พุ่มสวยมากเลย เห็นไหมคะนี่ สวย นี่สวยไหมคะ น่ารักมากเลยนะคะ แบบนี้ก็สวย เดี๋ยวเราจะเอาไปแขวนนะคะรวมกับต้นไม้ที่อยู่แถวหน้ากระต๊อบแม่แต๋วนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนำวิธีที่แม่แต๋วชวนทำวันนี้ขยายพันธุ์ของเศรษฐีเรือนทองนะคะ เอาไปทำเผื่อว่าจะได้มีของฝากเพื่อนนะคะ หรือว่ามีของขวัญในวาระต่างๆ สำหรับคลิปนี้แม่แต๋วจะลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย